ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่16เมษายน2567มะรุมปอกเปลือกวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมมะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมยอดมะขามอ่อนวันนี้240บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งใบวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้24บาทต่อ kg. กิโลกรัมกระลำปลีขาวแต่งผล วันนี้25บาทต่อกิ mm hmm. like โลกรัมกะหลำปลีม่วงวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมกะหลำดอกวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมกะหลำปลีเขียววันนี้10บาทต่อกิโลกรัมกะหลำปลีหัวใจวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมคณะฮ่องกงวันนี้90บบาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลุย วันนี้1 4บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลีวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักกาดส้อยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่าย วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายฝรั่งวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้65บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้ร40บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้100บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพราวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายขาววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมดอกกุ้ยช่ายเขียววันนี้90บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้60บบาทต่อกิโลกรัมใบชาพลู วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้13บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมข่าอ่อนวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมข่าแกวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขิงแกวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้100บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอมวันนี้2 2 0บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเลียงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้45บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปหัตเขียววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปหัตแดงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเขียววันนี้36บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าแดงวันนี้45บาบาทต่อกิโลกรัม พร in <to> er. ิกยำขาววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าเหลืองวันนี้90บบาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อน วันนี้ร้อยบาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมถั่วถั่วพูวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้24บบาทต่อกิโลกรัม บัวเปลี่ยมวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้34บาทต่อกิโลกรัมจะอมวันนี้15บาทต่อกรมดอกแครวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้1 4บาทต่อกิโลกรัมฟักแกวันนี้1 0บาทต่อกิโลกรัมมาราคีนกวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมมาราจีนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้80บบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั่ววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้34บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเซดิ้งวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้1 4บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินี วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปาะวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้9บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอลแลนด์วันนี้23บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้40บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกระโพดฝักอ่อนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้300บาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบา้านวันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าวันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้7บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอก วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมหนอไม้ฝรั่งเขียววันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยมัดจุกวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมแครอทไทยวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้4ีบาท30ตังต่อลูกมะนาวเบอร์กลาง วันนี้6บาท10บตังต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้7บาท10บตังต่อลูกเห็ดกระด้างวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้140บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์กลางวันนี้120บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้ร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเม่กรูดเบอร์เล็กวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเม่กรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ห้าสิบหกบาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ